สวัสดีครับ The Letter Post Service ครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรนะครับ บ้านเป็ดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะกับสาขานะครับ ก็วันนี้ลงมาเยี่ยมสาขานะครับ เอาสื่อประชาสัมพันธ์มามอบให้ตกแต่งร้านนะครับ วันนี้ข้างๆผมฮะผมอยู่กับพี่ตุ๊กตาเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตุ๊กตานะคะอ่ายานิสาสิงห์ลาค่ะ
ก็อีกอ่าเป็นเจ้าของร้านนะครับพี่ตุ๊กตาเป็นเจ้าของร้านที่สาขานี้กับสาขาเอื้ออาทรบ้านเป็ดนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ได้มาพูดคุยกันนะครับกับเรื่องของการเทคนิคการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการที่ร้านนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านแน่นอนนะครับอยากให้พี่ตุ๊กตาแชร์หน่อยครับว่าเฮ้ยเราเปิดร้านมาอย่างเงี้ยฮะเรานะครับเราทำยังไงให้ลูกค้ามาใช้บริการกับร้านของเราครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อ่าโฆษณาผ่านกลุ่มค่ะ เพราะว่าในหมู่บ้านเนี้ยก็จะมีกลุ่มอ่าชุมชนเอื้ออาทรบ้านเป็ดอยู่ ก็ประมาณหมื่นกว่าคนเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็บริเวณรอบๆนี้ด้วยก็โฆษณาผ่านอ่าเรามีบริการแพ็คฟรีลูกค้าหิ้วของมาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมครับก็เป็นโฆษณาผ่าน Facebook เหมือนกันใช่ไหมฮะก็คือร้านเนี่ยร้านเราตั้งอยู่แบบถนนถือว่าถนนหลักในหมู่บ้านนั่นแหละใช่ไหมฮะลูกลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็เห็นอยู่แล้ว
เฟซบุ๊กค่ะ ค่ะ ค่ะถนนหลักในหมู่บ้านใช่ ใช่ค่ะ
แต่เราก็ทำให้ลูกค้ารู้จักเราเพิ่มเติม
ค่ะ
โดยที่เอาเอาร้านเนี่ยไปโปรโมทใน
ในเพจ
ใน Facebook ในเพจ
ในเพจของของหมู่บ้านใช่ค่ะ
อ่า ในเพจของหมู่บ้านมีคนติดตามเป็นหมื่นเลย
เป็นหมื่นค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเขาก็เห็นเขาก็กลับมาใช้บริการพอเขามาใช้บริการแล้วเนี่ย
ใช่
เมื่อกี้เล่าให้ผมฟังว่าเฮ้ยเรามีแจกมีอะไรด้วยแจกอะไรบ้างฮะพี่ตุ๊กตา
อ๋อ ก็คือว่าแจกถุงค่ะ ก็คือว่าถ้าลูกค้ามาส่งเราอย่างสี่สิบห้าสิบชิ้นอย่างเงี้ยเราก็จะแจกถุงให้เขาไปตามจำนวนที่เขามาส่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อ๋อ
ก็คือแจกถุงฟรีเลย
ครับดีมากๆเป็นถือว่าเป็นเป็น
ใช่ค่ะ กระตุ้นยอดขาย
กระตุ้นยอดขายเนาะนะครับให้เขากลับกลับมาใช้บริการกับเรา
ใช่ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือก็ก็รู้นะว่าคู่แข่งมันเยอะ
นะครับ
หมายถึงว่าธุรกิจเนี้ยคนคนทำเยอะ
อืมครับ ครับครับ
แล้วเราก็ไม่รู้จะเอ้อจะทำยังไงดีให้ให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้นเราก็เลยต้องอ่ะแจกถุง
ครับ
ลูกค้าเขาก็ติดใจในการบริการอ่ามนุษยสัมพันธ์ที่ดีเขาก็กลับมาหาเรา
ครับ อืม
อืมยอดของพี่ก็วันหนึ่งก็เกือบร้อยเหมือนกันนะ
ครับก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจากจากที่สองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นเดี๋ยวนี้เป็นเกือบร้อยแล้วค่ะ
ก็ใช้วิธี <chuckles> เกือบร้อยโหถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับก็คือเราโปรโมทในกลุ่ม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยลูกค้ามาใช้บริการ
ค่ะ
เราก็บริการเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
service mind ยิ้มแย้มพูดคุยด้วยนะครับยอดส่งเยอะหน่อยเราก็มีของกลับไปให้
ค่ะ ของ ของสมนาคุณให้ด้วย
อ่าสมนาคุณไปให้ก็คือเป็นถุงเป็นซองอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ก็กลับไปให้กับลูกค้าอีกกลุ่มที่
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็กลับมาส่งกับเราใช่ไหมครับก็ถือว่าดีครับก็คือบางคนเนี่ยไปส่งเนาะไปส่งบางทีก็ไม่ได้อะไรแต่มาที่นี่ใช่ไหมฮะได้ซองได้ถุงฟรีกลับไปไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มาที่นี่ได้ถุงฟรีใช่
ไปแพ็คแล้วก็มาส่งกับเราอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็คือเงื่อนไขก็คือคุณมาส่งกับเรา สี่สิบ ชิ้นรอบหน้าคุณก็ได้ถุงกลับไปอีกสี่สิบ
ครับ เออใช่ครับ
ชิ้นอย่างนี้ไง
ก็ ก็ถือว่าดีมาก ๆ นะครับก็อยากให้พี่ตุ๊กตาฝากนิดหนึ่งสำหรับพี่
ใช่ค่ะ
ๆ สาขา เพื่อน ๆ สาขาเราแล้วกัน ของ The Letter เองเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
อย่างเทคนิคเมื่อสักครู่เนี่ยที่พี่ตุ๊กตาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยากให้ฝากนิดหนึ่งว่า บางคนอาจจะยังเพิ่งเปิดร้านใหม่
อ๋อค่ะ
อาบางคนอาจจะทำมาแล้ว เฮ้ย ยอดอาจจะยังไม่มี อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้พี่ตุ๊กตาฝากหน่อยว่า แบบเทคนิคแบบโดยรวมเลยประมาณไหนบ้าง
อ๋อไม่มีอะไรมากค่ะสำคัญเลยคือบริการด้วยใจ
ครับ ครับ
แค่นั้นเองแล้วก็เอ่อของอ่าที่เราจะให้ลูกค้าหมายถึงซองฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราอ่าติดต่อกับเขาแบบว่าดีลกับเขาอะ
อ๋อ อา ๆ
ว่าเออมาส่งกับพี่อะเดี๋ยวพี่แจกถุงฟรีนะอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าอย่างเงี้ยก็คือถ้ามีแม่ค้าออนไลน์ให้เราดีลกับเขาตัวต่อตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
มันจะได้มันจะได้มันจะได้นะร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มันจะได้ <chuckles> ก็ถือว่าดีเหมือน
ใช่อะ
เหมือนเหมือน
เทคนิคนิดๆหน่อย
เอ่อ เขาให้ เราให้กลับเขาก็ให้เราเหมือนกันใช่ไหมครับเขามาส่งกับเรา
ๆใช่ค่ะใช่
เราก็ให้กลับ ก็คือให้ซองกลับไป
ใช่
อ่า มันก็เป็นเหมือนต่างคนต่างตอบแทนซึ่งกันและกันนะครับก็ถือว่าดีมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ๆ นะครับ โอเคครับ อยากให้พี่ตุ๊กตาฝากร้านหน่อยครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนครับ?
ค่ะร้านตั้งอยู่ที่อ่าเอื้ออาทรบ้านเป็ดอ่าอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะฝากร้านด้วยค่ะ
ครับ มาใช้บริการกันเยอะ ๆ นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ